สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ EDDYFREESTYLE นะครับ เรื่องเล่า วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ เมืองดานัง ประเทศเวียดนามนะครับ เมืองริมชายทะเล อันสวยงามของประเทศเวียดนาม เมืองท่าสำคัญอีกเมืองหนึ่งนะครับ ก็คือเมืองดานังที่ติดกับทะเลนะครับ ทะเลจีนใต้นะครับ หรือ South China Sea นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่หน้า รูป น่าจะเป็นรูปแป๊ะยิ้มหรือเปล่า เพราะว่ารูปนี้เนี่ยตั้งแต่ผมมาที่ ดานังเนี่ย แล้วก็ แม้กระทั่งช่วงเดือนที่แล้วที่ไปที่เวียดนามฮานอยเนี่ยนะฮะก็จะเห็นรูปนี้ รูปแกะสลักรูปนี้นะครับ อยู่อย่างมากมายนะครับ ที่มีวันนี้เราพามาดู เรื่องของ การแกะสลักนะครับ ของ ตรงนี้ก็เพราะว่าวันนี้เรามากับทัวร์ครับ ทัวร์จะพาผมไปเมืองมรดกโลกเมืองฮอยอันนะครับ ซึ่งประวัติของเมืองนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย เขาก็พามาแวะมาชมการแกะสลักรูปพวกนี้นะครับ ก็ขนาดใหญ่นะครับ ก็คงจะราคาแพงแหละนะครับเขาก็พาเรามาดูนะครับ เขาอาจจะมีของอื่นๆเสนอขายกับเราด้วยนะครับ เพราะว่า คณะทัวร์ของผมวันนี้นะครับ ก็มากันเต็มรถแล้วครับ เป็นชาวเวียดนามซะส่วนใหญ่นะครับ ก็มีเห็นมีคนอินเดียมีฝรั่งอยู่บ้างนะครับ คนต่างประเทศ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนเวียดนามซะเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ หัวหน้าไกด์เขาก็พูด พอมีลูกทัวร์เป็นคนเวียดนามเองเยอะแยะอย่างนี้เขาก็พูดภาษาเวียดนามก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาจะบรรยายต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษให้เรานะครับ ก็ เขาก็แจ้งว่าเราจะมาหยุดอยู่ที่นี่ฮะมาดูเขาแกะสลัก รูปพวกนี้นะครับ ที่จุดนี้แหละครับ ผมก็เลยถ่ายรูปนี้มานะครับเพราะผมสังเกตเห็นรูปนี้บ่อยมากนะครับ ก็ยังไม่เข้าใจดีถึงประวัติของรูปพวกนี้นะครับ รูปคุณแป๊ะยิ้มใช่ไหมครับ เราลองมาดูนะครับ มีรูปพวกนี้อยู่อย่างมากมายจริง ๆนะครับ เข้าใจว่ารูปโลโก้นี้นะเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวผมคุยกับหัวหน้าทัวร์ก่อนครับ Excuse me, can you explain for me, please? Can you? I see many many picture of this, many thing.
Oh, okay.
Even sometimes I went hotel, another hotel, I saw it. What's meaning of this good luck or something like?
Do you want to mean of this statue?
No, yeah, this picture, what is meaning of this?
Yeah, you can say this is you see the Buddha.
Buddha, oh, yeah.
Yeah, the Buddha. Yeah, it's the
Chinese Buddha.
Chinese Buddha, but the Buddhism from China got traveled to Vietnam, right? And this is the happy Buddha.
Uh-huh. How happy Buddha, so they make,
Yeah, you can see smile on his face.
oh, he smile.
Yeah,
Yeah. It's like a Chinese old man or something like that.
yeah.
In Thailand, we call แป๊ะยิ้ม.
Yeah, that is exactly.
<laughs>
And but in the north of Vietnam,
Uh-huh.
the Buddhism from Chinese, when you see the Buddhism in the south of Vietnam, it's really different. It's from India.
Oh, I see, I see. And a lot, I saw many of this when I went also in Hanoi, also in here, and some of, I think they put in the hotel.
Yeah.
It means something. They respect for the good luck or something, is it?
Hotel, right? Yeah,
They believe that this is bring the good,
yeah. You know, in Vietnam, the 70% of the Vietnamese people follow
yeah. The Buddhism.
Buddhism.
But I have heard that there are some people that don't have any religion also, right? Don't respect anyone,
Yeah, yeah,
anything.
yeah, yeah, yeah,
They still have.
yeah,
But 70 people following the Buddhist, right?
yeah.
Oh,
It's the main religion in Vietnam, Buddhism.
yeah.
The main religion.
But I have heard somebody don't respect any Buddhist, not respect any religion,
Yeah,
Vietnam people, but they still respect, right?
yeah.
ครับผมก็บอกถามเขาว่าได้ข่าวมาเรื่องเกี่ยวกับ yeah เกี่ยวกับเรื่องของการนับถือศาสนาฮะเพราะได้ข่าวมาว่าคนเวียดนามนี่เขาไม่ค่อยมีศาสนาเขาก็บอกว่าก็มีนะเพราะ 70%ของคนเวียดนามก็นับถือศาสนาพุทธนะครับ แต่ก็มีอยู่บ้างที่ไม่ได้นับถือศาสนาใดเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเราลืมไปว่าเรากำลังท่องเที่ยวอยู่ในเมืองที่มีระบอบการปกครองนะครับ แบบคอมมิวนิสต์แต่จริง ๆ แล้วเท่าที่ผมได้มาสัมผัสในประเทศเวียดนามนะครับเท่าที่ผมมาได้มาสัมผัสเนี่ยจะเห็นว่านะครับถึงแม้ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์ระบบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์นะครับ โดยมีพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศเวียดนามเป็นผู้บริหารบ้านเมืองนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นคอมมิวนิสต์ที่อ่อนมาก ๆ ที่ไม่ใช่เหมือนเมืองคอมมิวนิสต์ที่แข็งแรงอย่างจีนแดงนะครับ ก็คือเป็นคอมมิวนิสต์แบบอ่อนๆ ความบันเทิงความสนุกสนานของผู้คนนะครับ แล้วก็อิสรภาพเสรีของผู้คนในประเทศเวียดนามนี่ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ก็เรียกว่าเป็นคอมมิวนิสต์ไกลๆแล้วล่ะนะครับ เราเข้ามาเราไม่รู้สึกเลยว่าเรามาเดินอยู่ในคอมมิวนิสต์นะครับ นี่เราจะมาดูรูปแกะสลักนะครับ นอกจากจะมีรูปคุณแป๊ะยิ้มแล้วนะครับ ก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของพระเยซูนะครับ ที่ท่านตรึงกันกางเขนอยู่นะครับ วันที่ท่านถูกตรึงกางเขนและต่อมานะครับ ก็มีประวัติเล่าให้ฟังต่อไปด้วยว่า พระเยซูของเรานะครับ ของศาสนาคริสต์ไม่ใช่ของเราของศาสนาคริสต์ที่ประชาชนนับถือนะครับ ท่านได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาหลังจากที่ การตรึงกางเขนเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ผมเล่าให้ฟังเพราะว่าผมก็พอจะรู้อยู่บ้าง เพราะว่าเรียนหนังสือก็เรียนโรงเรียนคริสเตียนมาตั้งแต่เด็กนะครับ จบอยู่ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยหรือ BCC นะครับ เพื่อนๆที่เป็นศิษย์ ม่วงทองลูกศิษย์ ลูก BCC ก็คง บอกกล่าวกันนะครับ ว่าผมก็จบที่ BCC เหมือนกันครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ นี่ก็มี การแกะสลักเป็นรูปของ มีแป๊ะยิ้มยืนอยู่ด้วยจริง ๆ นะครับ แล้วก็จะมีของ บุรุษที่เป็น ผู้ทรง คุณธรรมนะครับ ของประเทศจีนก็คือเรื่องราวของ ท่านเปาปุ้นจิ้น ตรงนี้นะครับฮัลโหลสวัสดีครับ Can you speak Thai?
ไม่ได้
มีเจ้าหน้าที่เขาจะมาแนะนำ Yeah, I just look
ซื้อเล็กๆวะ
ซื้อ like how much?
Which one?
Oh, I see. I think I will not ซื้อ I will not buy. Thank you very much. เข้ามาพูดไทยนิดหน่อยว่าให้ซื้อซื้อ แต่จริงๆก็ลำบากนะครับ เครื่องแกะสลักต่าง เพราะว่ากระเป๋าผมก็มาใบเดียว <laughs> เราไม่รู้ว่าจะเก็บมันเต็มกับ แล้วก็ ที่บ้านเราก็นับถือศาสนาพุทธด้วยนะครับ นี่ก็เป็นรูปของเจ้าแม่กวนอิมแล้วนะครับ ผมใครที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่ก็เป็น เขาแกะสลักได้เหมือนนะครับ เป็นรูปของพระพุทธเจ้า เป็นรูปของสิ่งที่เป็นมงคลต่างๆนะครับ เมื่อกี้เข้ามา เจ้าคนขายมาชวนให้ผมซื้อนะครับ ก็ไม่ได้ซื้อนี่เป็น อะไรเนี่ยก็คือ แจกันหรือเปล่าเป็นรูปของแจกันนะครับผม แล้วก็รูปต่างๆนะครับ คณะที่มาก็เพลิดเพลินกับการ ชม สิ่งพวกนี้นะครับ ก็มีเก้าอี้หยกด้วยนะครับ ที่ทำขึ้นมานะครับ ก็คงจะแพงหรูอยู่หรอกนะครับผม เป็นเก้าอี้นะครับ ถ้าคนมีฐานะนะครับเขาก็จะ ซื้อกลับไปนะครับ ประดับที่บ้านของเขานะครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนไหมหรือเป็นนักธุรกิจใหญ่ๆนะครับ ก็คงจะราคาไม่ถูกละแต่ว่าถ้าซื้อเขาก็คงบริการส่งทางเรือถึงที่ละมั้งนะครับ นี่ก็เป็นการเดินชมภายในนะครับ มี แจกันมีอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ เราก็มาดูนะครับ รูปองค์เล็กนะครับบางคนก็ซื้อไม่ได้ซื้อองค์ใหญ่แต่ซื้อองค์จำลองเอาไว้ไปบูชาหรือว่าเอาไว้ไป ประดับที่บ้านนะครับ รูปเจ้าแม่กวนอิมนี่จะมีเยอะหน่อยนะครับ ก็แล้วก็ยังมีรูปม้าที่แกะสลักเป็นรูปสัตว์ต่างๆ ด้วยครับ ม้าหมา <laughs> ม้าสุนัขแล้วก็ หมาต่างๆนะครับวันนี้เราก็มาทัวร์เมืองนี้กันนะครับเมืองที่เราจะเดินทางไปนี่นะครับ ตอนนี้ก็ มีแกะสลักเป็นรูปคุณลุง เป็นรูปที่สวยงามนะครับรูปปลาก็มีนะครับที่แกะสลักนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปถึงเมืองไฮฟองนะครับเมือง ที่เป็นมรดกโลกเมืองยูเนสโกผมดีใจมากๆที่จะได้ไปเมืองนี้นะครับและจริงๆการไปเมืองนี้เนี่ย ก็ต้องไปกันตั้งแต่ช่วงนี้แหละครับคือช่วง เย็นๆนะครับเพราะว่า เมืองไฮฟองนี่จะสวยมากในช่วงค่ำคืนนะครับ ก็เลยทัวร์นี้ก็เลยเริ่มต้นสายหน่อยนะครับเมื่อกี้เข้ามารับผมที่โรงแรม 3 โมงเย็นนะครับแล้วก็ทัวร์นี้จะเสร็จประมาณ ออกจะเดินทางกลับนะครับจะเดินทางกลับประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับเขาจะให้เวลาเราอยู่ที่เมืองไฮฟองนะครับ 3 ทุ่มครึ่งก็เข้าใจว่าคงจะมาถึง โรงแรมผมเนี่ยในคืนวันนี้เหมือนกันคงจะเป็น 5 ทุ่มขึ้นไปนะครับ ก็ เราก็มาชมความสวยงามอันนี้เขาจะมี ถ้าซื้อตัวนี้ไปจะมีน้ำตกเล็กๆด้วยนะครับ ให้ได้ซื้อไปตกแต่งบ้านนะครับก็มี นะครับเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่ เป็นราคาแพงนะครับแต่ก็มีสิ่งสวยงามน่าชมมากมายนะครับแม้กระทั่งเป็นเครื่องประดับอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเครื่องประดับเหล่านี้คุณสุภาพสตรีที่ดูอยู่นะครับก็คงจะเข้าใจมากกว่าผมนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็มีแหวน แล้วก็มีเครื่องประดับหลายอย่างด้วยกันนะครับ การที่มา จอดชมโปรแกรมที่นี่นะครับก็เหมือนเป็นภาคบังคับนะครับเขาจะพาเราไปไฮฟองเขาก็พาเรามาช้อปปิ้งก่อนนะครับก็บริษัททัวร์เขาก็คงถ้าเราซื้อสินค้าจากพวกเขาเนี่ยครับเขาก็คงจะมี ค่า กำไรบ้างหรือว่าค่าคอมมิชชั่นตอบแทนพวกเขานะครับเขาเลยพาเรามาแวะที่นี่นะครับนั่นคือไกด์ใส่แว่นนะครับที่เมื่อกี้เข้ามาอธิบายเรื่อง คุณแป๊ะยิ้มให้เรานะครับไกด์ของเราก็เดินไปเดินมาแต่ก็พูดภาษาอังกฤษได้ดีนะครับ นี่ก็เป็นรูปลูกโลกใช่ไหม หรืออะไรมันหมุนได้แต่ไม่มีแผนที่นะ เป็นรูปตัวโลกเลยนะครับสวยงามมากนะครับ ถ้าซื้อไปนี่รู้สึกว่าเขาจะมีเสียบปลั๊กใช่ไหม มีเสียบปลั๊กอยู่ข้างล่างนะครับก็แสดงว่า เครื่องทำงานด้วยการ ต้องเสียบปลั๊กนะครับ ก็ไปดูนะครับมีพระองค์ใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ พระพุทธเจ้าองค์ใหญ่นะครับที่ปั้นมาแต่ว่าน่าจะคล้ายๆจีนๆนิดองค์นี้นะครับก็ เขาปั้นมา คือคนถ้าออกทางเอเชียปั้นมาจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นคนที่อยู่ทางอินเดียปั้นเนี่ยหรือว่าผลิตเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับนะครับผม ก็ดูนะครับมี นาฬิกาประดับเพชรนะครับ ก็ไม่ทราบว่าคงเพชรจริงหรือเพชรปลอมนะครับวางขายอยู่ด้วยนะครับมันมีเครื่องประดับสำหรับคนสุภาพสตรีนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับเขาก็คงจะ เรียกเราขึ้นรถแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาคุณไปดูในเมืองไฮฟองนะครับ จะไปเห็นว่าจะมีจุดจอดอีกที่หนึ่งนะครับ เป็น เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นจุดจอดไหนนะครับ ตอนนี้ ห้องก็หมดแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับทัวร์ไฮฟองใน ตอนแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวติดตามใน ไฮฟองช่วง episode 2 กันต่อไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราพูดกันไปยาวกันไปนี่จะ ทำให้ยาวขึ้นยาวขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับ ติดตามกันในช่วงที่2ก่อนเที่ยวเมืองไฮฟองเลยครับ สวัสดีครับ